ครับมาเจอรถแฝดของพี่พรชัยไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม สวยงามครับผม แดงปีสองพันครับผม นี่ของผมเองครับผม แฝดครับ งานมิตติ้งครับผม เพิ่งต่อภาษีเสร็จครับ นี่ครับปีเดียวกันครับผม แฝดครับผมแฝด นี่ครับพี่ครับเจ้าของรถ <laughs> สวยจริงๆครับผมวันนี้ เพิ่งเห็นตัวจริงคันจริง นี่ครับของผมบ้าง ครับ ขอบคุณมากผมที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากพี่ ครับผม ครับผมครับผม